เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ GAME ARISE CROSSOVER กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับอัปเดตใหม่ ซึ่งเป็นเกาะของ Dragon Ball นะฮะ และเกาะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าพลังของไอ้พวก ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยโคตรเยอะเลยอะดูดิ 2.70 QA และมันโหดมากขนาดที่ว่าผมต้องไปอัปเกรดอุปกรณ์ของผมจากที่ 100T เนี่ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย 100T มันยังตีเกาะของโจโจ้ได้อยู่ แต่พอมาเป็นเกาะนี้เนี่ย 100T ไม่ไหวแล้ว ได้แค่ตัวกิกกี้เล็กๆเนี่ย เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสูตรด้วย พร้อมกันไปเลยกับรีวิวอัปเดตใหม่ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ว่าเราจะทำยังไงให้สามารถผ่านเกาะนี้ได้ ซึ่งผมเชื่อนะว่าหลายคนเนี่ยก็ยังอยู่ที่เกาะโจโจ้อยู่ ถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่งได้เบรุมาใหม่ๆอะไรงี้ แล้วเพิ่งไปเกาะโจโจ้ได้ บอกเลยว่ามันจะคนระดับ บอกเลยว่ามันคนละระดับกับสิ่งนี้ เพราะว่าคุณจะต้องมีอาวุธเนี่ยที่ระดับ A B C อะไรประมาณเนี้ยอาจจะต้องขั้น B ขึ้นไป และต้องใส่ buff ด้วย มันถึงจะไหวที่เกาะนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อยู่ rank SS แล้ว อันที่จริงผมก็สามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้ว เพราะว่าผมมีอุปกรณ์ที่ 800T นะ แต่พอดีว่ามันนานผมก็เลยไม่ได้ทำต่อ และก็ใช่ถ้าเกิดมาอยู่เกาะนี้เนี่ยมันต้องฟาร์มนาน เพราะงั้นต้องมีสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ โจมตีอัตโนมัติ
พบกับดิวร้อนสุดพิเศษกว่า 1,000 รายการ 11 11 Super Sale อยากได้ตัวแต่เงินไม่พอเหรอซื้อเลย อยากจะได้ Robux แต่เงินไม่พอเหรอก็จัดเลยพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วที่ BLOXTH กับกิจกรรม 11 11 Super Sale ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ
รวมถึงต้องมีคูณ 2 เงินสดด้วย ถึงจะดี และถ้าเกิดมี auto click แบบที่กดเร็วๆเนี่ย ก็คืออันนี้จะดีมาก ก็คืออันเนี้ยผมเอาแต่ของจำเป็นทั้งนั้น ไอ้พวกเนี้ยถึงจะจำเป็นแต่มันไม่ได้สำคัญมาก มาอย่างแรกเลยดีกว่า อย่างแรกนะฮะ คุณต้องเปลี่ยนให้ rank เนี่ยเป็น rank S หรือไม่ก็ SS ให้ได้ เพราะมันจะบวก damage ของดาบหรืออะไรประมาณนี้ เพราะอันเนี้ยก่อนหน้านี้ rank S ของผมเนี่ยอาวุธเคียวเนี่ยอยู่ที่ 700 กว่าที แต่ตอนนี้เป็น 800 ที ซึ่งมันจะช่วยได้มากเลยสำหรับการตีมอนตัวเล็กๆเนี่ย แล้วอย่างที่ 2 ก็คือถ้าเกิดอยากฟาร์มให้หามุมดีๆ ที่มันตีได้ 2 ตัว อย่าเพิ่งไปตีตัวนู้น เพราะเชื่อเหอะอาวุธ damage ไม่ถึงแน่ๆ ให้มันยืนที่มุมประมาณนี้ให้มันเชื่อมต่อระหว่าง 2 ตัวนี้ และต้องมี game pass นี้โจมตีอัตโนมัติไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปเปิดโจมตีอัตโนมัตินี่ดูมันจะตีด้านซ้าย ซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้อาวุธโจมตี และที่ผมบอกว่าให้ไปหา rank S หรือ rank SS มาก่อน เพราะอย่างเงี้ยแหละมันจะเพิ่ม damage ของตัวละครให้ด้วย นี่เห็นไหมมันตีทั้งซ้ายทั้งขวา โอเค ต่อมาถ้าเกิดว่ามีเงินมากพอเนี่ย ผมแนะนำนะ เอาเกาะโจโจ้ก่อน แล้วก็อัพให้มันขั้นสูงๆ แล้วค่อยใช้ตัวของผงสีฟ้าในการอัปเกรด และถ้าเกิดว่ามีเงินพอ ที่จะซื้อของเกาะนี้ผมแนะนำเลย Twin Draconic Axe หรือก็คือดาบที่ตอนเนี้ยทุกคนเขาใช้กันหมด เพราะด้วยราคาที่มันแพงผมก็เลยแนะนำให้ไปซื้อเกาะโจโจ้แล้วอัพให้มันตันก่อน แต่เชื่อถ้าเกิดฟาร์มที่เกาะนั้นอะรากงอกพอดีมาเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน นี่ฟาร์มทั้งวันกว่าจะได้ โอเค ไหนดูซิ นี่เกือบ 500 ที อันนี้ยังไม่ได้ใส่ buff อะไรเลย มาเดี๋ยวผมจะไปใส่ buff ก่อนแล้วกัน โอเค มาถึงที่เกาะแรกแล้ว ไปเดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะมีประตูเกิดเหรอ อ๋อ100ชั้น เออ ช่างมันไปก่อน โอเค มา ตีบวกใช้25ผง 7 ล้านอัญมณีก็โอเค looting 2ไม่เอา ไม่เอา sharpness IV เหรอโอ้1.56 QA ไม่เอา ผมเชื่อมันได้มากกว่านี้ เออ เนี่ยแหละ พอละ แค่เนี้ยพอ เชื่ออีกรอบมันจะ reset กลายเป็นกากเลย 3.6 QA เหรอ เยอะนะ มา ตอนนี้มีอุปกรณ์ที่สามารถตี one hit ได้ละ เอ้ย ก็ไม่ one hit นี่หว่า อันนี้เลือดเท่าไหร่ 4.2 QA โอเค ก็เกือบ one hit อ่ะ ก็ดี อันนี้ฟาร์มง่ายขึ้น แล้วถ้าเกิดว่ามีดาบไออันเนี้ยที่เพิ่งได้มาเนี่ย แค่ rank E แล้วไปอัพให้มันสูงๆอะไรเงี้ย ก็มาตีตัวนี้ต่อได้เลย แต่ผมแนะนำนะว่าไปหาเพื่อนมาช่วยดีกว่า โดยเฉพาะเพื่อนที่เขามีสูงๆแล้ว อ๋อ แล้วก็ระหว่างนี้นะฮะ ขอโปรโมทอะไรนิดหน่อยนะ ตอนนี้ผมมีกิลด์แล้วนะครับ ชื่อว่ากิลด์ SAO ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนตั้ง แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเข้าเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ชื่อด้านใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปดู แต่สิ่งที่คุณต้องมีเนี่ยจำเป็นจะต้องมี rank S ขึ้นไป รวมถึงมีอาวุธที่มีพลัง 500 ทีขึ้นไป เราถึงจะรับ หรือไม่ถ้าเกิด 100 ที แต่ว่าแต่ละอย่างมีเยอะ ผมก็จะรับ ซึ่งตอนนี้ถึงกิลด์เราจะไม่ค่อยมีการ donate เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็รับได้สูงสุด 35 คนนะ แล้วก็ประมาณนี้เลย ส่วนผู้เล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้ากิลด์ซึ่งกิลด์ผมเนี่ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ จะมีโหดก็หัวหน้ากิลด์แล้วก็เจ้าหน้าที่ แล้วก็จะเป็นคนนี้ก็ประมาณนั้นแหละที่โหดๆมาเหลือ 170 QA ก็ถือว่าตีช้าอยู่ถ้าเกิดผมไม่ได้ช่วยตี โอเค ตอนนี้ผมมี 8 QA อยู่นะ อ่ะ ได้มา 9 QA ถ้าเกิดว่าเพิ่มมาแล้ว 1 QA เต็มๆ ก็ถ้าเกิดอยากฟาร์มได้เยอะๆอ่ะจำเป็นจะต้องตีคนอื่นให้ทัน รู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมในเกาะ น่าจะมีตัวอื่นนี่ไงนี่นี่นี่เพิ่งเห็นนี่ไงโอ้เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ100 QA เลยเหรอ เยอะนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดพอมีอาวุธที่มี 1 QA ขึ้นไปเนี่ยก็ชิลแล้ว ได้ไม่ค่อยเยอะ ผมว่าไปหน้าเกาะแล้วตี 2 ตัวคุ้มกว่า แล้วก็ถ้าให้ดีเลยเนี่ย ผมว่านะ อาจจะต้อง rank สูงกว่า SS บอกตามตรงนะ การอัพ rank ของแบบนี้เนี่ยทรมานคนเล่นสุดๆ เพราะมันมีตั้ง 21 ห้องอะคือแบบถึงจะมี auto attack ก็เหอะ แต่มันไม่ได้แบบโจมตีให้รวดเร็วอะเข้าใจไหมมันจะค่อยๆเดินอะเพราะงั้นการที่จะขึ้นได้ rank หนึ่งนี่ก็ลำบากอยู่อะไม่ใช่เพราะว่าตีไม่ไหวแต่ขี้เกียจแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบความขี้เกียจหลงเหลืออะไรเงี้ยก็สามารถเดินตีได้ อันนี้จะเร็วกว่า แต่รับรองถ้าเกิดว่าตีทีละ2ตัวก็จะสามารถได้รับเร็วขึ้นอะแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดว่า อยากตี 2 ตัวโดยที่แบบรวดเร็ว ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้อยู่มุมตรงเนี้ยแล้วก็แบบกดคลิกไปนู่นอ่ะมอนมันก็จะไปตีตรงนู้นส่วนดาบก็จะตีอยู่ตรงนี้ แต่วิธีที่ผมบอกเนี่ยก็คืออยู่ตรงกึ่งกลางตรงเนี้ยเนี่ยจะชิลกว่าเยอะเอาล่ะเดี๋ยวขอแวะไปดูหน่อยดีกว่าว่าเกาะนี้มันมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมีอย่างอื่นอีกก็ดูทรงจะไม่ไหวละตัวนี้ตัวใหม่หรือตัวเก่า 200 QA โอเคไหวอยู่ น่าจะตัวเดียวกับตัวกลางเกาะไหมหรือคนละตัว แต่ผมว่าไอ้ตัวใหญ่หน้าเกาะเนี่ยอันนี้ตีได้เงินเยอะสุดแต่ตีนานต้องไปหาเซิร์ฟคนที่เขาอยู่เยอะๆกันอะส่วนเงาเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยอย่าไปเก็บนะ ผมแนะนำว่าเอาเป็น gem ดีกว่า เพื่อที่ gem เนี่ยจะได้เอาไปเปิดลงดันในรอบที่ 2 เพราะเงาพวกนี้เนี่ยยังเป็นแค่ระดับ E อะไรเงี้ยไม่ก็ระดับ D ซึ่งมันไม่คุ้มอะสู้คุณเนี่ยไปรอลงกับเพื่อนเนี่ยลงดันเนี่ยแล้วจัดการ rank E เนี่ยได้เยอะกว่าแล้วคุ้มกว่าลงหลายๆรอบอะรับรองคุ้มกว่าเยอะ โอเคไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมอัปเดตล่าสุดก็ไม่น่ามีอะไร อ๋อใช่แล้วก็จะมีโค้ดหนึ่งก็โค้ดก็จะเป็นอันนี้เลยนี่โค้ด ticket โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปฟาร์มเพิ่ม เพื่อที่คลิปหน้าเนี่ยผมจะได้มาสอนสูตรหรือสอนอย่างอื่น ไม่ก็มาให้คนอื่นสอน